สวัสดีค่ะ อัปเดตลิซ่าปังไม่หยุดได้รับเลือกเป็น New Global Ambassador CELINE แล้ว ก่อนอื่นแอดขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะคะสำหรับตำแหน่งใหม่เป็น New Global Ambassador ให้กับ CELINE ต้องบอกว่าเหมาะกับน้องมากๆ ยินดีด้วยนะคะ ล่าสุดเมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 22 กันยายน CELINE ได้อัปเดตแสดงความยินดีกับลิซ่า BLACKPINK ที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ CELINE ในฐานะ New Global Ambassador คนใหม่อย่างเป็นทางการ พา #CelineAmbassador Lisa ขึ้นเทรนด์อันดับ 1 โลกทันที จากโพสต์เป็นภาพที่พ่อ Hedi Slimane ถ่ายให้ซะด้วย และลิซ่ายังจะได้ร่วมทำงานกันกับพ่อ Hedi ในอีกไม่นานนี้ด้วยค่ะ จากสัมภาษณ์น้องลิซ่ายังได้เผยความรู้สึกถึง CELINE โดยน้องได้บอกว่าสำหรับฉันแล้ว CELINE นับเป็นแบรนด์แฟชั่นในตำนานที่หาใครเทียบได้ยาก อีกทั้ง Hedi Slimane ผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์คนปัจจุบันของแบรนด์ ก็ช่างมีพรสวรรค์ที่หลากหลายไล่ตั้งแต่การออกแบบเสื้อผ้าไปจนถึงการถ่ายภาพ เขาได้สร้างสิ่งที่หายาก เหลือเชื่อและเป็นที่ปรารถนาของคนทั่วไป ผ่านวิสัยทัศน์ของเขาอยู่เสมอ และฉันก็มักจะได้รับแรงบันดาลใจจากผลงานของเขาเช่นกันและแน่นอนว่านับเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่ฉันจะได้ร่วมงานกับเขาในฐานะของแบรนด์แอมบาสเดอร์ฝั่งเอเชียคนแรกของ CELINE และนี่คือความรู้สึกของลิซ่า Lalisa manoban ศิลปินชื่อดังจากวง BLACKPINK ที่ให้สัมภาษณ์ไว้หลังจากที่เธอได้รับเลือกให้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์เรียกได้ว่าปังสุดๆค่ะ ถือเป็นแบรนด์คู่บุญน้องจริงๆ แบรนด์ก็ปังเหมาะกับน้องมากๆ ก็มารอชมแฟชั่นสวยๆเท่ๆกันได้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง Pakdang ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ